MT Update ใครทำอะไรอยู่บ้างค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่งต้องบอกกันว่าโครงการหลายโครงการกำลัง process อะไรบ้างเริ่มตั้งแต่ ยู เอ็ม ซี กำลังทำเรียกว่า on-site กำลังไป on-site เพื่อโรหน้างานค่ะว่าเมื่อไปอยู่หน้างานจริงๆ เราสามารถอยู่กับเขาได้ไหมเรากับเขากำลังเลือกกัน เทคนิคของรอบ on-site คือจง curious เรียนรู้และจงนะคะเข้าตากับ store manager ให้มาก ไปทำการบ้านเรื่องของ พี แอนด์ แอล มาได้ใช้อยู่แล้วได้ใช้แน่นอน อันนี้คือข้อที่หนึ่ง อันที่สองค่ะที่ไหนอีกพี่ลักษณ์อันที่สองค่ะโครงการ management trainee ของสยามพิวัตรซึ่งเขาวางเวอร์ชันการจ่ายที่ หกสิบเค บวกบวก ตอนนี้ใครที่ไป Present Case ไป เอช อาร์ Interview แล้วเขาก็กำลังเรียกให้ทำ Assessment Case ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ใครที่ผ่านเขากำลังเรียกเขาติดต่อไปแล้วนะ ใครที่ไม่ได้รับการติดต่อไปว่าคุณไม่ผ่าน ส่วนใครที่ได้รับการติดต่อไปว่าคุณผ่านให้ไปรอบต่อไป เพราะหลายคนมากมาถามพี่รักเรื่องของสยามพิวัตรเขาเพิ่งจะติดต่อมาพี่รักบอกน้องๆว่าใจเย็นใจเย็นที่พี่รักรู้ตอนนี้คือทุกคนกำลังอยู่รอบ เอช อาร์ เท่ากันโอเคไหมและล่าสุดก็คือเขาติดต่อมาหาผู้สมัครแล้ว ถ้าใครไม่ถูกติดต่อมาแปลว่าคุณไม่ผ่านโอเคไหมอ่ะนี่คือสยามพิวัตรนะคะเหลืออีกประมาณ สอง รอบคือเป็น assessment น่าจะเป็น group assessment นะแล้วต่อด้วย final interview เหลือประมาณ สอง รอบค่ะสยามพิวัตรสามอะไรบ้าง สาม เป็นโครงการ management trainee ของ ซี ไอ เอ็ม บี ที่เป็น อาร์ เอ็ม ซึ่งพี่รักต้องบอกว่าเขากำลังเรียกไป final interview จะมีการให้ทำแบบทดสอบแล้วก็ทำ final interview ด้วย ซึ่งเราต้องบอกกันว่างานของตัว อาร์ เอ็ม ซี ไอ เอ็ม บี มันเป็นงานหน้าบ้านงานต้องเจอลูกค้าจริตคือต้องการคนที่ยิ้มง่ายยิ้มเก่งไหวพริบดี และมีความน่าเชื่อถือถ้าคุณเป็นแบบนั้นไปด้วยความเป็นตัวของตัวเองโอเคไหมอันที่สี่ที่ไหนอีกบ้างพี่รักที่กำลัง process อยู่อันที่สี่เครือ ซี พี กำลัง process อยู่ซึ่งเครือ ซี พี ซี พี เอฟ ซี พี โอ ซี พี เอฟ แมคโครโลตัสนะคะแล้วก็รวมไปถึง ซี พี Land เขากำลัง process การคัดเลือกอยู่เนืองๆซึ่งพี่รักต้องบอกกันว่าใครจะไปถ้าเป็นเครือ ซี พี ใช้เซตหนังสือราคาแบบพันกว่าบาทเท่านั้นเอง มีคนเข้าได้เยอะมากๆจากเซตหนังสือถ้าเป็นเครือ ซี พี นะหรือถ้ามากกว่านั้นคือเรียนคอร์สเรียนออนไลน์สามารถประยุกต์ใช้ได้ส่วนถ้าใครอยากจะ all in เพราะจะไปโครงการอื่นด้วย ให้เรียน สาม วันเป็นต้นไปโอเคไหมอ่ะไปต่อโครงการที่ ห้า โครงการ Management Trainee ของ Pepsi Suntory ซึ่งหลายคนตั้งตารอมา สองสาม เดือน เพราะเขา merge ระหว่าง Pepsi นะคะเดิมก่อนหน้านี้คือ Suntory sales sales ของ Suntory เขา merge กับโครงการของ Pepsi กลายเป็นว่ามาอยู่ในโครงการเดียวกัน ซึ่งเดี๋ยวเขาจะเรียกผู้สมัครเข้าในส่วนของการทำ เอช อาร์ Interview ต่อเฝ้ารอต่อไปนะ เดือนพฤศจิกายนค่ะจะมาจะมาเรื่องเรียกเรียกพวกเรา หก ค่ะโครงการ Management Trainee ของบางจากบางจากต้องรอเขาเรียกออนไลน์ Assessment โอเคไหมใครที่สมัครเข้าไป รอเขาเรียกออนไลน์ Assessment ค่ะ เจ็ด คือโครงการ Management Trainee ของ Spark Spark พี่รักเห็นเขากลับมารับใหม่และเปิดขยายไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เพราะฉะนั้นใครสมัครไปอย่าเพิ่งใจร้อนโอเคไหมนี่คือ เจ็ด โครงการที่ตอนนี้กำลัง process การคัดเลือกอยู่ แปด อะไรบ้าง Lalamove กำลังเปิดรับสมัครยังไม่คัดเลือก เปิดรับจนถึงสิ้นปี Lalamove วาง vision การจ่ายแสนกว่าบาทนะ ใครที่นะคะสนใจให้รีบสมัครเข้าไป เก้าอะไรบ้าง TikTok นะคะอีคอมเมิร์ซนะคะอีคอมเมิร์ซส้ม ซึ่งพี่ต้องบอกกันว่าอีคอมเมิร์ซส้มกำลังทำ group assessment สัปดาห์หน้าเดือนพฤศจิกายนเขาจะเรียก group assessment แล้วใครที่ผ่านพี่ลักบอกเลยนะไอในบรรดาเก้าที่นี่นะใครที่ผ่านไม่ว่าจะเป็นอีคอมเมิร์ซส้มค่ะไม่ว่าจะเป็นไอตัวสยามพิวัตรไม่ว่าจะเป็น ยู เอ็ม ซี และหรือไป ซี เอ็ม บี ถ้าคุณไปหลายที่อ่ะถ้าคุณอยู่ใน สี่ ห้า สี่ ห้า ที่นี้อยู่ในมือนะพยายามอย่าทิ้งโอกาสมีในมือเยอะขนาดนี้ควรจะมาเรียนสอนสดโอเคไหมเพราะเมื่อพลาดถ้ามันพลาดไปทุกอย่างพร้อมกันอ่ะคุณจะรู้เลยนะว่าคุณกำลังเสียดายโอกาสที่ครั้งหนึ่งในชีวิตคุณปล่อยให้พลาดไปสี่ ห้า หกอย่าง ซึ่งเราหมายความว่าเรากำลังมาได้แล้วอ่ะแต่เรายังไปไม่สุดเป็นเพราะเราขาดเทคนิคอะไรบางอย่าง เป็นเพราะว่า value คนอื่นเขานำส่งได้ดีกว่าเรา เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าใครที่ไปตก management trainee มาแปลว่าคุณขาย value ในตัวเองไม่ได้ กรรมการไม่มองเห็นว่าคุณมีสิ่งนั้นในตัว และรวมไปถึงเขามองไม่เห็นว่าคุณจะอยู่รอดโอเคไหมเพราะฉะนั้นเก้าที่นี้นะเก้าที่ที่พูดถึงนี้ ใครที่มีในมือสามที่ขึ้นไป คุณควรจะมาเรียนสอนสด เพราะโอกาสในชีวิตมันไม่ได้ผ่านมาบ่อยๆ อย่าล้อเล่นกับชีวิตตัวเองนะ เพราะหลายคนที่มาหาพี่ลักไปตก MT มา ซึ่งไปตกถ้าไปตกมาเกิน หก เดือน การแกะคุณต้องเรียน five day enrichment สอง รอบด้วยซ้ำนะ ไม่สามารถแกะได้ด้วยคลาสเดียว five day เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าบางคนมีปัญหา mindset เพราะว่าไปตก MT มาเยอะบางคนนะคะมีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง skill การพูด เพราะฉะนั้นปัญหาอะไรแล้วแต่บุคคลเอามาเรียนกับ private จะแก้เฉพาะจุดให้เราได้โอเคไหมนี่คือ เก้า โครงการที่กำลังมีอัปเดตอยู่ตอนนี้และ ถ้าใครจะเรียนวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ถ้าใครทันวันนี้นะ วันนี้มี Special Price ของ seven Day Exclusive seven Day Exclusive คุณจะได้เรียน เจ็ด วันต่อเนื่องนะคะ เจ็ด วันวันละ สอง ชั่วโมง private กับพี่ลักพิเศษ คุณจะได้คอร์สเรียนออนไลน์แถมไปด้วยมูลค่าหมื่นกว่าบาท ในขณะที่คุณจะได้เจอพี่ลักอีก สาม ครั้งคือฟรี Final Interview Brief สำหรับโครงการ ห้าสิบเค บวกบวกๆที่คัด สอง เดือน สาม เดือน คัดคนละรอบกับรอบ Assessment โครงการแบบนั้นคุณสามารถมาขอ brief สาม ครั้งครั้งละ สามสิบ นาทีได้ฟรีจะเจอพี่ลักอีกได้เพิ่มโดยปกติแล้วพี่ลักสอนเกินอยู่แล้วโอเคไหมแต่fix specific ไว้ สามสิบ นาทีนะนี่คือสิ่งที่พี่ลักให้พวกเราในขณะที่สิทธิ์นี้ต้องใช้ภายใน สาม เดือนหลังจากเรียนจบเท่านั้นหมายความว่าเมื่อเรียนแล้วจะต้องไป all in สร้าง commitment กับตัวเองว่าภายใน สาม เดือน หก เดือนจะเข้าโครงการ management trainee ให้ได้ ซึ่งปกติแล้วน้องๆนะส่วนใหญ่จะเข้าได้ภายใน สาม เดือน หก เดือน ซึ่งขึ้นอยู่กับการสร้าง commitment ของพวกเรา เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเรียนอยู่แล้ว Book Special Price ที่หน้าโปรไฟล์ กดลิงก์พรี Linktree แล้วก็กดที่ติดต่อเราวันนี้ลิ้นพันกันนิดนึงเพราะเดี๋ยววันนี้พี่ลักต้องไปสอนแล้ว โอเคไหมทุกคน ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ถ้าหากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กด repost และกดแชร์ออกไป และนะคะ ถ้าใครจะปรึกษา MT อื่นใดทั่วประเทศได้ฟรีเลยนะ ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ